มาช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญ ที่จะมีอาการต่างๆเกิดขึ้นกับบรรดาท่านทั้งหลาย เพราะว่ากสิณเป็นเรื่องเป็นสมาธิมีกำลังใหญ่ บางอาการทางกายจะมีอาการแปลกๆอย่างหนึ่งอยู่ๆก็ขนลุกสู้ซ่าขนพองสยองเกล้าวคล้ายๆกับกลัวอะไรอย่างหนัก อย่างนี้ก็ดี บางทีก็จะมีน้ำตาไหลพรากมันอยากจะไหลก็ไหลนึกถึงภาพกสิณขึ้นมามันไหลก็ไหลเมื่อนั้น บางทีก็มีอาการกายโยกโคลงโคลงไปโคลงมาโคลงข้างหน้าโคลงข้างหลังคล้ายๆหัวจะกระทบกระทบพื้น หรือมีอาการหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนเร็วปรื๊ดเหมือนกับลูกข่าง แต่จับจิตยังจับอยู่ในภาพกสิณเป็นปกติ บางทีก็มีอาการสั่นคล้ายกับปลุกพระบ้างมีตัวลอยขึ้นไปบนอากาศบ้าง บางคราวก็มีอาการสู้ซ่าเหมือนกับตัวโปร่งตัวใหญ่หน้าใหญ่แต่ข้างในเบารู้สึกว่าภายในร่างกายจะไม่มีอะไรเลย ถ้าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นกับท่านถือว่าเป็นเรื่องปกติ รวมความว่าอาการทางกายมันจะมีอะไรก็ช่าง เราไม่สนใจสนใจอย่างเดียวคือภาพกสิณ อาการที่มันเกิดขึ้นอย่าไปสนใจจงคิดว่ามันจะตายก็เชิญตาย เรื่องชีวิตไม่มีความหมาย จะตายเมื่อไรก็เชิญ เป็นของเล็กสำหรับเรา ของเล็กก็เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่มีความห่วงใยในชีวิตต้องการห่วงใยอย่างเดียวคือความดี ตอนนี้ต้องจำให้ดี จำแล้วก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ นี่ก็อย่ามาถามต่อไป ว่าการทางกายมันเป็นอย่างนั้นนะกายทางกายเป็นอย่างนี้เป็นยังไงอย่าอย่าถามต่อไป เพราะว่าการฝึกเพื่อความดีในระดับเข้มแข็งในด้านของกรรมฐานนี่ เราดูในพระสูตร พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนมาก ทรงสอนเล็กน้อยเท่านั้นแล้วเขาก็ทำกันจนได้ผล เหมือนกับพระลูกชายในช่างทอง พระพุทธเจ้าทรงแนะนำนิดเดียว ว่าจงนำดอกบัวสีแดงนี้ไปปักเข้าที่กองทราย แล้วก็ลืมตาดูดอกบัวหลับตาจำดอกบัวนึกภาพดอกบัวเพียงเท่านี้ ท่านก็ไปปฏิบัติจนกระทั่งมีผล ไม่มีใครเขากลับมาถามพระพุทธเจ้าอีก หรือว่าหลายท่านด้วยกันอย่างท่านคานุ รุจิริยะ ท่านนี้ก็เหมือนกัน ขอโทษ ท่านพาหิยะ นะชื่อนี้ ก็จะบอกผิดไปตั้งแต่ต้น ว่าท่านพาหิยะชื่อเดิมของท่าน ท่านรับคำสอนจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เพิ่งว่าเจ้าเห็นรูป จงมีความรู้สึกว่าเพียงแต่การเห็นรูปเท่านั้น เท่านี้เอง ท่านก็บรรลุมรรคผล